ปวดหัวบ่อยๆ
มากคนมากความนี่คือ
เป็นคำพูดที่ถูกต้องเลย
หัวหน้าสบาย
ไม่เห็นทำอะไรเลย
แต่ละคนน่ะเขามีบทบาทเหมือนกัน
ไม่พอใจแล้วไม่เคยสนใจชีวิตเขาเลย
เอาแต่สั่งงาน
หน้าที่จริงๆเขาก็คือสั่งนั่นแหละครับ
ลูกน้องแบบไม่ให้เกียรติกันอ่ะ
มันทำงานกันยาก
คือในโลกการทำงานอ่ะคุณควรพูดออกมา
พอเขาไม่พูดเราก็ไม่รู้
บางทีก็ปุ้ม
ลาออกไปเลยระเบิด
เห็นฟีดพิมพ์แบบ
เบื่อจริงๆเลยทุกวันนี้มัน
ทำงานอยู่กับควายอ่ะ
รู้อยู่แล้วว่ามีคนพูดถึงเยอะ
พอเราคุยกันเยอะๆมันก็จะราบรื่น
ไม่ค่อยทำงานหรอกเขาเอาแต่คุย
ยิ่งสูงยิ่งลำบากเลย
เลเวลของลูกน้องโดนด่าแบบไหน
เลเวลของหัวหน้า
คูณสิบคูณร้อย
โอ้ยเหมือนกูโดนต่อยสี่ห้าทางอ่ะ
บ่นแล้วใครช่วยอะไรได้วะ
ตัวท็อป
ดีครับลูกน้องจะได้รู้บ้าง
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยเออติดได้ติดได้
พี่วางมือถือไว้ได้ไหมเพราะว่า
จดมาเยอะ
จดมากลัวลืมเฉยๆกูกู list ใหม่
วันนี้ต้องนิ่งๆหน่อยเพราะว่ามาในมาดแบบหัวหน้าหัวหน้า ไม่คุยต่อเลย ไอ้นี่วาง โอเคมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มาใหม่ครับเดี๋ยวต่อไปจะมาเรื่อย
ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้น่าคุ้น
คุณครับ
พูดถึงบ่อย ได้ไปดู feedback คลิปเก่าๆไหม
ได้ดูทุกคลิปครับต่อให้ไม่ได้ดูก็รู้อยู่แล้วว่ามีคนพูดถึงเยอะ
คือเราฟังลูกน้องบ่นมาเยอะแล้ว
อ่า
วันนี้จะเป็นคิวของเอาหัวหน้ามาพูดถึงพนักงานบ้าง
โอ้โหจัดไปเลยมีเพียบ คลิปนี้ยาวกี่ชั่วโมง
อืม
วันหนึ่งที่เราได้ขึ้น
มีส่วน
จริงครับ ไม่วันครับ จริงครับ
โอ้จริงผมว่าเครียดกว่าเยอะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับตอนเราอะที่จะเข้าไปเป็นหัวหน้าแบบถูกโปรโมทถูกอะไรเงี้ยวันนั้นอะเราก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่เว้ยนู่นนี่นั่นโอ้โห จริง <laughs> บอกเลยจริงยิ่งกว่าจริง
คือตอนที่เราเป็นลูกน้องอะแรงกดดันมันจะมาแค่ด้านของงานที่คนคนนั้นต้องรับผิดชอบแต่พอเราต้องขึ้นมา manage อะโหยเหมือนกูโดนต่อยสี่ห้าทางอะมันมาหลายทางมากบริหารงานก็ยากแล้วการบริหารคนยากกว่าเยอะ
ตอนที่เราเป็นน้องเราจะมีความคิดอย่างนี้คนที่เป็นหัวหน้าสบายหูเงินเดือนเยอะตำแหน่งใหญ่ไม่เห็นทำอะไรเลยเห็นนะ เราโอ้โหทำแบบเหนื่อยชิบหายอะแล้วแบบทำอะไรบ้างวะ
เหมือนไม่ทำนะแต่ทำตลอดเวลาเรานอนไม่หลับด้วยซ้ำแบบหัวเรายังคิดอยู่อะพรุ่งนี้เราจะทำอะไรเราต้องการวางแผนมันเยอะกว่า
จะบอกว่ามันไม่จริงนะคือยิ่งสูงขึ้นไปอะมันมีงานจำนวนหนึ่งเลยที่มันมองไม่เห็น
พอมันเป็นหัวหน้าเนี่ยโอ้โหมันรับเยอะคุณผมบอกให้ต่อให้เขาไม่ได้ทำเองแต่มันต้องรับมาหนึ่ง สอง สาม สี่บางครั้งคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาทำอะไรอยู่คุณไม่เห็นว่าเขาทำแต่ไม่ใช่เขาไม่ทำคุณอาจจะเห็นว่าเขาทำไปอ๋อก็เห็นทำอยู่แค่เนี้ย
คือตอนเราเป็นคนทำงานเราไม่รู้มันมีงานพวกนี้
ในความเป็นจริงนะก็คือว่าหัวหน้าเนี่ยจะเจออันแรกก่อนคือความรับผิดชอบสูงสุด
เวลาน้องความผิดพลาดอะไรขึ้นมาส่วนใหญ่หัวหน้าก็ต้องออกไปรับไม่ค่อยจะแบบเนี่ยเป็นเพราะมันเนี่ยเพราะมัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไปด่ามันนู่นอะไรเงี้ยไม่ไม่มีคนทำแหละแต่มี จากเทปที่แล้ว
คุมคนประมาณกี่คนครับ
คือช่วงนี้ทีมพี่ไม่ค่อยใหญ่แค่ประมาณสัก สามสี่ คนครับ
ตอนแรกๆก็มีประมาณสักเออไม่ถึงสิบคนราวๆประมาณ ห้าหก คนแต่ว่าปัจจุบันก็เริ่มเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับมีประมาณสี่สิบกว่าครับ อ่าแน่นอนครับคืออันเนี้ยสามารถพูดได้เลยว่ามากคนมากความนี่คือเป็นคำพูดที่ถูกต้องเลย
จริงๆคนน้อยก็สบายใจกว่า ง่ายกว่าง่ายกว่าคนยิ่งเยอะก็ยิ่งเหนื่อยนะ
คือถ้าน้อยคนน่ะความปวดหัวเนี่ยมันก็จะน้อยจำนวนเรื่องที่เข้ามาก็จะน้อยลง
สำหรับผมอะถ้าผมจะหัวเสียมันอาจจะเป็นเรื่องของงานนั่นแหละบางทีเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แบบไปยุ่งเท่าไหร่ผมว่ามันต้องให้เกียรติกันอะ
ปวดหัวบ่อยๆมีบ้างครับไม่เยอะมากแต่ถ้าปวดหัวปุ๊บจะเรื่องใหญ่เลยมีน้อยแต่ว่ามาทีคือตุ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องว่าพนักงานคนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่แฟร์เลยผมอะ skill คือแบบเทพมากฉันมี value ต่อองค์กรแต่ว่าทำไมฉันรู้สึกว่าแบบเพื่อนเอาเปรียบหัวหน้าไม่แฟร์ไม่เป็นธรรมหรือบางทีก็โทษองค์กรโทษกฎกติกาบริษัทไปเลยอะไรเงี้ย
เรื่องพวก commitment พวกคำมั่นสัญญาถ้าสิ่งที่คุยกันตกลงไว้แล้วอ่าบอกว่าจะส่งงานอ่าหรือจะทำงานนี้ให้อะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้อะพี่ว่าอันนี้สำหรับพี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่สุด
น่าจะเป็นเรื่องที่แบบมุมมองเราไม่เหมือนกันเขาเขาไม่พูดเราก็ไม่รู้ถ้าได้คุยกันมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาพวกนี้อะไรเงี้ยแต่บางทีเรามักจะมารู้ตอนที่มันมันสุดขีดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางคนรับฟังแบบไม่เข้าใจก็มีนะคือรับฟังแบบไปงั้นอะแบบให้มันจบอะเออพูดอะไรก็พูดมามึงพูดอะไรมาครับครับอะไรเงี้ยแต่ไม่ทำอะไรเงี้ยมันก็มี
แต่ที่หนักคือคิดว่าพูดกันชัดเจนแล้วรับปากไว้แล้วแต่ว่าอาจจะมีปัญหาแหละตอนท้ายเราอาจจะมาเจอว่างานอื่นเข้ามาแทรกอ่าหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินเรื่องบางเรื่องที่ทำให้เขาต้องยังไม่ทำอันนี้แล้วมาบอกเราวันที่เราต้องได้งานแล้วอะไรเงี้ยอันนี้จะจะเครียด
ไอ้อย่างมาช้าเนี่ยอย่างสมมติวันเนี้ยออกเช้ามากๆตีห้าต้องไปแล้วล้อต้องหมุนแล้วตีห้าครึ่งก็ยังไม่มาเราบอกโหผมตื่นไม่ไหวพี่นอนดึกคือมันไม่ใช่ข้ออ้างเว้ยโอเคนะครั้งแรกเราอาจจะยังไม่เท่าไหร่มันมีครั้งสองครั้งสามที่ผมบอกไปตอนแรกว่าโอเคไลฟ์สไตล์คุณผมไม่ยุ่งแต่ถ้าไลฟ์สไตล์นั้นน่ะชีวิตของคุณน่ะมันส่งผลกระทบกับงานเนี่ยต้องคุยกันคุณอาจจะต้องปรับอะไรบางอย่างนะนิดนึง
อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับเรานะหนีประชุม <laughs> อันนี้จะอันนี้จะเกิดกับพวกประชุมรายสัปดาห์ตามงานอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีน้องที่รู้สึกแบบไม่อยากเข้าเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีเหตุว่าลากิจธุระด่วนซึ่งเราเป็นน้องมาก่อนเราก็เคยทำไง <laughs> คือเราก็เข้าใจว่ามันไม่อยากเข้าอ่ะมันกดดันบางทีก็รู้สึกแบบอยากจะผ่านไปก่อนก็อาจจะเซ็งหน่อย
ส่วนตัวเชื่อว่าไม่มีอยู่จริงทั้งหัวหน้าในอุดมคติแล้วก็ลูกน้องในอุดมคติ
ให้พูดมันคงยากมันไม่มีคนที่แบบ perfect ทุกอย่างจริงๆอะไรเงี้ย
บางครั้งมันเลือกไม่ได้ ผมรู้สึกว่าในการทำงานของผมไม่ว่าจะลูกน้องที่ผมอยากได้หรือว่าไม่อยากได้การทำงานมันคือการทำงาน เอ้ยผมบอกเลยว่าถ้าอยู่กับผมเล่นได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไม่ใช่ทำงานนะ แต่ถ้าทำงานขอให้ฟังกัน เราใส่หัวโขนกันนิดนึง
อยากได้คนที่เอางานเป็นที่ตั้งเราก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละคนน่ะเขามีบทบาทไม่เหมือนกันมันไม่ผิดไม่ถูกนะแต่ว่ามันต้องจูนกันให้ได้ใช่ไหมแนวคิดที่ดีอ่ะมันจะทำให้ทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วคนรอบข้างอ่ะก็จะรู้สึกว่าเออผลลัพธ์มันเกิดอะไรแบบเนี้ย
เราอยากได้น้องที่เก่งกว่าเรา เราเชื่อว่าถ้าเรามีน้องในทีมที่เก่งกว่าเราอะ เราจะสบาย <laughs> ถ้าเกิดหัวหน้าเก่งที่สุดจะเหนื่อย แต่หัวหน้าจำเป็นจะต้องทำงานเป็นทุกอย่าง ต้องเข้าใจทุกงานที่น้องทำถึงจะช่วยแก้ปัญหาได้ แนะนำได้ ตรวจงานได้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเก่ง แล้วก็ยิ่งมีลูกน้องเก่งก็ยิ่งสบายครับ คือจะมีบุญมาก
ถ้าอยากได้จริงๆเหรอก็คนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดไม่ได้แบบยึดติดอยู่กับความสามารถเดิมๆเป็นแก้วที่แบบเติมน้ำได้ตลอดอะไรเงี้ยพร้อมเรียนรู้เรื่องใหม่ๆคือไม่ใช่ว่าเก่งแล้วมันจะเก่งขึ้นอีกไม่ได้อะ
อยากได้คนที่แบบมีทัศนคติต่อองค์กรหรือว่าเข้าใจก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณกำลังทำงานในบริษัทเนี่ยซึ่งในบริษัทเนี่ยมันมีข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดแบบเนี้ยที่มันอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ทำแบบนี้ได้ไม่ถูกใจมันไม่มีทางหรอกที่คุณจะอยู่ในในหน่วยงานหนึ่งแล้วคุณสามารถทำงานได้แบบโอ้โหทุกอย่างฉันแบบ happy ทุกคนต้องทำเพื่อฉันบริษัทต้องปรับเพื่อฉันมันเป็นไปแทบจะไม่ได้เลย
แล้วก็รู้หน้าที่ตัวเองหลักๆคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ complete ให้ได้อะบางทีเราไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกทำหนึ่งสองสามไม่ต้องรอให้เราสั่ง
อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคือบางคนอ่ะเขามีเป้าหมายแบบอยากจะเติบโต อยากจะก้าวหน้า ถ้าได้คนที่งานที่เขาต้องทำมันเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายชีวิตเขา บางทีมันก็ทำให้เราสนุกไปด้วยกัน แล้วเราก็ช่วยกันคิดที่จะทำมันอ่ะเออได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย คือเหมือนเราหาคนที่เขาเหมาะกับงานได้เจออ่ะโอ้โหจะเป็นเรื่องที่ดีมาก
ประเภทแรกเลยก็คือแบบครับแต่ไม่ทำ รู้ครับแต่จริงๆแล้วไม่รู้ทำเป็นครับแต่จริงๆแล้วทำไม่เป็นกลายเป็นเคสที่ผมอะส่วนตัวคิดว่าไม่อยากเจอมากที่สุดคือในโลกการทำงานอะคุณควรพูดออกมาถ้าไม่เข้าใจรีบบอกว่าไม่เข้าใจเพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องทำแล้วทุกคนเขาหวังพึ่งคุณไงมันจะเสียเวลาทุกคนไง
จริงๆนะคนที่น่ากลัวก็คือคนที่เราไว้ใจไม่ได้ คือจะบอกว่าการหักหลังก็ดูรุนแรงไปนะ ถ้าคนที่เรารู้สึกว่าแบบไม่จริงใจกัน หรือว่าเอ๊ะพูดอย่างนึงทำอย่างนึงคิดอีกอย่างนึงอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะน่ากลัว ไม่ไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็คงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ๆแล้วมั้ง
ลูกน้องที่ไม่ไม่เปิดใจรับฟังเขาก็อาจจะคิดว่าเขาถูกนั่นแหละเราก็ต้องฟังเขาด้วยนะไม่ใช่แค่เขาต้องฟังเราอย่างเดียวไม่ใช่ว่าพอเราเป็นหัวหน้าแล้วเราจะไม่ฟังเขาอ่ะต่างคนต่างต้องรับฟังกันบางทีมันทำงานกันยาก
อีกแบบหนึ่งเหมือนกันคือเวลาเจอปัญหาแล้วไม่ค่อยพูดไม่ไม่ค่อยพูดในที่นี้คือไม่ได้ไม่พูดกับหัวหน้าอย่างเดียวแต่ว่าไม่พูดกับเพื่อนด้วยไม่พูดกับใครเลยแล้วบางทีก็รุ่มลาออกไปเลยระเบิดกลายเป็นโกโก้คันอะไรเงี้ย
ลูกน้องแบบไม่ให้เกียรติกันอ่ะผมสำคัญกับเรื่องนี้มากโอเคแหละเรื่องของความผิดพลาดในส่วนงานมันเกิดขึ้นกันได้ครับแต่ถ้าคุณรู้จักปรับปรุงตัว เออแสดงว่าคุณปรับอะไรบางอย่างในตัวคุณได้มี attitude ที่ดีมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำงานแต่คุณอาจจะขี้เกียจติดง่วงนอนติดชิลมันต้องมาละลายพฤติกรรมกัน
ก็นึกได้แบบหนึ่งนะที่ไม่ชอบคนที่ดูถูกคนอื่นอาจจะแบบว่าดูถูกหรือต่อว่าเพื่อนร่วมงานแล้วมาบอกว่า
คนนี้ไม่ดีฉันดีกว่าเขาฉันขยันกว่าเขาแบบนี้
คือเอาจริงๆเขาอาจจะพูดถูกนะแต่ว่ามันไม่ใช่บรรยากาศที่ดีเลย
เรื่องการฟ้องอ่ะมันมีมันมีอยู่แล้วคือฟ้องหรือว่าแจ้งว่าแบบเอ้ยเห็นอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันต่างกันตรงคำพูดวิธีที่ที่เขามาบอกอ่ะถ้าเกิดมันเป็นการแจ้งเพื่อให้ดูเห็นถึงรอยโหว่ของในทีมอ่ะอันเนี้ยผมไม่ถือว่าเป็นการเลื่อยขาเพราะว่ามันก็โอเคนี่ที่มันมีคนมาบอกใช่ไหมว่าเฮ้ยจุดนี้มันมีรอยรั่วอ่ะถ้าเราแก้ได้มันก็ทีมมันก็จะดีขึ้นฟูขึ้น
กับการที่คุณไม่ให้เกียรติใครเลยไม่เคารพงานใครเลยของฉันดีที่สุดทำไมไม่ทำแบบนี้ออกอาการแบบว่าโอ้โหฉันแน่ที่สุดไม่มีใครมาฉัน
พยา
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ผมไม่โอเคเลยแต่มันตลกอย่างหนึ่งรู้ป่ะเพราะมันคิดว่าสิ่งที่มันทำอ่ะแม่งถูกเอออันเนี้ยแม่งพังพินาศมาก
บางคนก็จะมี mindset อยู่ตลอดเวลาว่าฉันทำหนักกว่าคนอื่นจริงๆอ่ะคุณมีสิทธิ์คิดอย่างนี้ได้อ่ะไม่ผิดแต่ว่าการที่จะแบบพูดออกมาให้ใครสักคนฟังไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องกลั่นกรองนิดนึงว่าอันเนี้ยมันแค่ความรู้สึกเราหรือว่ามันเป็นแฟกต์ในความเป็นจริงแล้วอ่ะคนที่รู้ดีที่สุดว่าคนไหนหนักไม่หนักในทีมอ่ะคือหัวหน้า โอ้ผมว่าวิธีที่ผมใช้นะมีอย่างเดียวเลยคือคุยกันเยอะๆมีปัญหารีบคุย
อ๋อจะบอกว่าอย่าให้มีแต่การประชุมประจำทีมประชุมเจอกันมันจะจริงจังมันจะตามงานใช่ไหมมันก็จะเครียดมันจะต้องมีการยกหูคุยกันโทรไลน์คุยกันสองคนเพื่อแบบว่ามีเรื่องอะไรบอกได้อะอยากเมาส์อะไรเมาส์มาซึ่งต้องมีอย่างเงี้ยบ้างกับกับทุกๆคนแบบคุยได้เออคุยมาเหอะเครียดหรือเปล่าเหนื่อยไหมคอยถามคอยถามใดๆแต่ไม่ใช่เรื่องเงินเนาะ
อย่างเคสของผมเองเนี่ยผมไม่ใช่คนที่มานั่งคุยกันบ่อยแต่คุยทีนึงก็คือคุยให้เคลียร์บางทีการคุยกันบ่อยอ่ะมันแปลว่าการที่คุยรอบที่แล้วมันไม่ได้มีผลอะไรอ่ะ
คือบางทีคุยไม่ได้การันตีว่าแก้ได้นะคุยแล้วอาจจะแก้ไม่ได้แต่อย่างน้อยอ่ะมันช่วยให้คุณมั่นใจขึ้นว่าปัญหานี้มันแก้ไม่ได้ <laughs> อย่าหวังเลยมันแก้ไม่ได้เอาจริงๆมันจะสบายใจไป step นึงนะไม่ต้องคิดเอาเองว่าแบบไม่หัวหน้าไม่แก้วะต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือว่าพอคุยเสร็จแล้วอ่ะอันไหนแก้ได้เราก็ต้องรีบแก้ไขแล้วการแก้ไขเสร็จแล้วอ่ะเราก็ควรจะบอกด้วยนะเหมือนบอกเจ้าทุกข์อ่ะที่เป็นท่านเปาอ่ะ แล้วมีคนมาร้องศาลไคฟงอ่ะเราก็รับฟังรับฟังอ่ะแต่ถ้ารับฟังอย่างเดียวแล้วเราก็แบบโอเคเดี๋ยวแก้นะเชิญเจ้ากลับไปก่อน แล้วก็ หายไปเลยก็คือมีค่าเท่ากับไม่แก้เพราะว่าต่อให้แก้แล้วแล้วคนนั้นเขาไม่ได้รู้สึกอ่ะเขาก็รู้สึกว่าศาลไคฟง มีไว้เพื่ออะไร
ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นหัวหน้าทีมคุณอาจจะต้องแคร์ลูกน้องมากกว่าตัวคุณเองเยอะๆด้วยซ้ำ
พอเราคุยกันเยอะๆเราเข้าใจเนี่ยมันก็จะราบรื่นมันจะไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ว่าวันหนึ่งเขาแบบลุกขึ้นมาประท้วงแบบ
ไม่พอใจแล้วไม่เคยสนใจชีวิตเขาเลย
เอาแต่สั่งงานอ่ะปัญหานี้มันก็จะลดลง
มันเป็น skill หนึ่งนะ communication skill ของหัวหน้า ที่คุณก็จะต้องเรียนรู้เหมือนกันว่า ถ้าคุณใช้คำพูดผิด mood and tone ในการสื่อสารผิด คุณอาจจะไม่ได้อยากจะสั่งเขาขนาดนั้น แต่คุณไปทำให้เขารู้สึกว่ามึงสั่งกูอีกแล้วมึงสั่งกูอีกแล้ว กูไม่มีทางเลือกเลย อันเนี้ยคือมัน change เลยนะ ประโยคเดียวกัน ผลลัพธ์ก็ change เปลี่ยนหมด จากคนที่แบบมาเลยพี่สั่งอะไรผมมาเลย จะกลายเป็นแบบอีกแล้วเหรอ อันเนี้ยต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ไอ้นี่ดีๆ
ไม่ค่อยทำงานหรอกครับเอาแต่คุย
เราต้องทำให้เขาไม่รู้สึกว่ามันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่ไม่ควรจะไปตำหนิไอเนี้ยให้ไอ้นี่ฟังหรือไปชมไอเนี้ยให้ไอ้นี่ฟังการชมควรจะชมในคนหมู่มากให้เขารู้สึกแบบเออภูมิใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่คุณจะตำหนิเขาให้ตำหนิตัวต่อตัวดีกว่าอย่าไปตำหนิให้คนอื่นเห็นแต่ในขณะเดียวกันการชมนั้นน่ะบางคนอาจจะคิดว่าคุณลูกรักหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งซึ่งผมว่าถ้าคุณ balance ดีๆนะเหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นการที่ผมจะชมคนนึงเนี่ยอีกคนจะต้องไม่มีข้อสงสัยเลยเพราะไอ้นี่มันดีจริงๆอะไรแบบเนี้ย
พี่ไม่เป็นเพื่อนกับทีมเลยนะเพราะว่าสมัยพี่เป็นน้องอ่ะพี่เคยมีความฝันว่าไม่อยากจะมีเฟซบุ๊ก
จะ add มาไหม
กับหัวหน้าเหมือนกัน
แต่คนขิมอ่ะเขา add ทุกคนเลยนะ
มีเหตุผลมีเหตุผลถ้าเป็นอ่ะดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันต้องดูว่าเครื่องมือในการทำงานหลักคืออะไรอ่ะยกตัวอย่างเช่นองค์กรเนี่ยมีกลุ่มของทีมอยู่แล้วในกลุ่มอ่ะใช้เป็น Facebook แต่คุณบอกว่าไม่ครับผมไม่ add ใครเลยครับ แล้วคือ <laughs> ทีมมึงมีสิบคนสมมตินะแล้วมันในนั้นมันมีอยู่เก้า แล้วมันจะคุยยังไงอ่ะ เออบางบริษัทอ่ะเขามีแพลตฟอร์มอะไรของเขาอ่ะนะให้สื่อสารกันในองค์กรงั้นไม่ต้อง add ก็ได้
จริงๆมันมีข้อดีข้อเสียนะหัวหน้างานด้วยกันก็เคยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันก็ต้องคอยดูว่ามีการโพสต์ด่าหรือเปล่าด่าฉันหรือเปล่าด่าอะไรไหมอะไรเงี้ย
บ่อยครับบ่อยบ่อยบ่อยเจอบ่อยคือหัวหน้าบางคนก็จะแบบโอ้รับไม่ได้เลยเรียกมาคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยของผมอ่ะจะเป็นสไตล์ว่าก็จะดูอ่ะว่าเออเขาด่าเรื่องอะไรเขาด่าเราเปล่านะอ่าเพราะส่วนใหญ่เวลาด่าเขาก็ลอยๆ ไม่ได้พิมพ์ชื่อแล้วใครจะบ้าพิมพ์ชื่อถูกไหม
คือบางทีการ add friend กันนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นด้วยนะอย่างเช่นโอเคอยู่ที่ทำงานเราไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวกันแต่แบบเราเห็นเขาโพสต์ว่าเขาไปเที่ยวนี่นะวันจันทร์มานั่งทำงานกันมันมีเรื่องให้คุยให้แบบสานสัมพันธ์กันได้อะไรบางทีมันก็มีข้อดีของมันอยู่
บางทีเห็นฟีดพิมพ์แบบเบื่อจริงๆเลยทุกวันนี้มันทำงานอยู่กับควายอ่ะ พูดถึงเราหรือเปล่าวะ ต้อง
ด่าลอยๆแบบให้เห็นน่ะเพราะว่าถ้าไม่เห็นก็มันเลือกได้นะ privacy อ่ะ ก็คือถ้าไม่เลือกก็ก็จงใจให้เห็นละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
บางเรื่องมันคุมไม่ได้เนาะรู้ไปก็อาจจะไม่มีประโยชน์คือโอ้สมมุติเราเป็นหัวหน้าแล้วเราเห็นน้องคนที่พิมพ์อย่างนี้พิมพ์อย่างนั้นแล้วเราเครียดอ่ะดังนั้นเราก็ตัดซะเลยคือมันดีนะ
ผมก็มองเป็นเรื่องว่าเออเราได้เข้าใจเขาแล้วเราก็ได้เข้าใจว่าเขามองเป็นปัญหาแบบนั้นปัญหานี้มันอาจจะเกิดจากเราหรือเปล่ามันก็ได้สะท้อนตัวถ้าเราคิดว่าปัญหานี้เกิดจากเราเราก็อาจจะเรียกเขาคุยเลยแต่ไม่ใช่เรียกเขาคุยในแนวว่า
มึงไปด่ากูในโซเชียล
คงไม่ใช่ก็คงจะเป็นแนวว่าไม่สบายใจตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหัวหน้าลูกน้องมันก็เป็นแค่บทบาทเนาะตราบใดที่เราไม่ใช่เจ้าของบริษัทอะเราเหมือนกันทำกันคนละบทบาทจากประสบการณ์เราที่เริ่มทำงานเป็นลูกน้องของคนอื่นๆเนี่ยเราก็จะมีคำถามแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบางทีหัวหน้าตัดสินใจแบบนี้เราคิดว่าแบบนี้ดีกว่าทำไมไม่เลือกแต่ถ้าหัวหน้าเขาเขาจัดการในแบบของเขาอะมันต้องมีเหตุผลบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจ
ตอนที่เราเป็นลูกน้องอะทำไมหัวหน้าต้องทำแบบนั้นวะทำไมแม่งไม่ทำแบบนี้วะแต่พอวันหนึ่งที่เราได้ขึ้นมาเริ่มบริหารคนเราก็เข้าใจว่าเออมันมันมีเหตุผลทุกอย่างมันมันมีเหตุผลเราไม่ได้แบบเลือกที่รักมักที่ชังแต่บางทีเราก็ต้องเลือกคนที่เหมาะกับงานนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเวลามันจะค่อยๆทำให้เราเรารู้สำหรับน้องๆก็คือก็อาจจะอดทนกับหัวหน้าหน่อยแล้วก็สงสัยก็ต้องถามการสื่อสารช่วยได้สุดท้ายแล้วคุยอ่ะเชื่อเลยว่ามันแก้ปัญหาไปได้เกินครึ่ง
อันนี้ก็ฝากไปเลยแล้วกันอยากให้เข้าใจบางครั้งหัวหน้าผมว่าเขาต้องรับแรงต้านหลายอย่างจากหลายฝั่งคลื่นที่มันแม่งโหมมาเนี่ยปะทะด่านหน้าก่อนนั่นน่ะหัวหน้าคุณมันยังไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเลย
บางครั้งคำพูดที่เราเอามาพูดกับทีมอ่ะมันคือคำที่เรากรองมาแล้วเว้ยแต่ตอนที่เรารับแรงกระแทกรอบแรกมาบางครั้งมันไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูอ่ะบางครั้งมันก็กระแทกจิตใจมากเกินไปอะไรเงี้ย
เลเวลของลูกน้องโดนด่าแบบไหนเลเวลของหัวหน้าคูณสิบคูณร้อยบอกเลย
แล้วมีโอกาสโดนถี่กว่าด้วย
อย่าเรียกว่ามีโอกาสโดนถี่ต้องเรียกว่าไม่เป็นเวร่ำเวลา
ผมว่าการเป็นลูกน้องอ่ะมันสบายกว่าหัวหน้าซึ่งการที่มันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะที่เขาบอกแม่งยิ่งสูงยิ่งหนาวอันนี้แม่งยิ่งสูงยิ่งลำบากเลยเพราะว่าคุณต้องแบกรับอะไรหลายอย่างยิ่งอยู่บนยอดพีระมิดเนี่ยยิ่งต้องแบกรับอะไรเยอะมากๆ
ของเดิมคุณทำแต่งานหน้าหน้าหน้าตักของตัวเองใช่ไหมไม่เคยที่จะต้องมาเอ้ยรับมือปัญหากับคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรยังไงลองคิดภาพนะตอนเราเป็นลูกน้องเราทำผิดอ่ะเราโดนด่ามันก็ถูกต้องแล้วใช่ไหมเพราะเราทำผิดแต่หัวหน้าลูกน้องทำผิด <laughs> หัวหน้าโดนด่า แล้วถ้าคุณอ่ะมีลูกน้องสี่สิบคน เนี่ยแหละคืออันแรกเลยที่พอคุณเป็นหัวหน้าปั๊บคุณเจออันนี้ก่อนเลยครับที่ลูกน้องอ่ะจะไม่ค่อยคิดถึงหรอกจะทำถูกหรือทำผิดคือมึงก่อนเลยคนแรกและคนเดียวด้วยมึงต้องรับความผิดนั้นไว้เลย
การบริหารคนอะผมว่ามันยากกว่าเว้ยการที่ทำให้เขาแบบ happy ที่สุดอะอันนี้ผมว่ายากและเครียดด้วยเคยมี moment แบบไอ้กูทำให้ทุกคนถูกใจไม่ได้อะกลายเป็นเราเครียดเองเว้ยแต่บางครั้งมันทำไม่ได้เออก็อยากให้เข้าใจมากขึ้นบางครั้งมัน มันไม่ได้พูดอะไม่ได้แปลว่ามันไม่ได้เครียดเออ
ถ้าเขามีปัญหาทะเลาะกันก็ต้องแก้ปัญหานั้นคือเรื่องพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหัวหน้าก็ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาของบริษัทไม่ว่าจะ
ยอดไม่ถึงคู่แข่งใหม่ๆ ลูกค้าเปลี่ยนใจไปใช้คนอื่นแล้ว
ต้องดูหมดเลยนะ
มันมันมากกว่าที่เห็น
ใช่
หน้าที่จริงๆเขาก็คือสั่งนั่นแหละครับการคิดการวางแผนและการสั่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นน่ะเขาก็รับไว้ด้วย
ก็หวังว่าทุกๆคนนะวันหนึ่งก็จะพัฒนาเดินหน้าไปเป็นหัวหน้าของใครบางคนสิ่งที่ต้องฝึกจริงๆก็คือการฟังต้องฟังเยอะๆกว่าที่เราพูดออกไปแล้วก็คิดเข้าใจพยายามแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกน้องและหัวหน้าทุกๆคนด้วยนะครับก็สู้ๆครับ
เป็นไงบ้างครับได้ระบายออกมาบ้าง
ดีมากเลยครับมีเทปสองไหม
โอ้บางอย่างเราก็ไม่ได้เอามาพูดในชีวิตประจำวันให้ลูกน้องเข้าใจเนอะ
ใช่เพราะมันมันไม่รู้จะพูดทำไมมันพูดแล้วมันแบบเหมือนเราเอามาบ่นบ่นบ่นแล้วใครช่วยอะไรได้วะมันก็เป็นปัญหาที่เราก็ต้องเจอเราก็ต้องแก้ไข
เหมือนได้มาระบายอ่ะเหมาะกับชื่อรายการเลยเราระบายในมุมของลูกน้องมาเยอะแล้วระบายในมุมของหน้าก็ดีครับก็ดีดีดีได้พูดออกมาบ้างลูกน้องจะได้รู้บ้าง
จากเราเป็นลูกน้องเราอาจจะเคยทำตัวไม่ดีในแบบของเราที่เราไม่รู้หรือวันที่เราเป็นหัวหน้าแล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกทำให้คนอื่นเครียดทำให้คนอื่นเสียใจหรือว่าการตัดสินใจเราอาจจะไม่ถูกเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่การที่ได้แชร์ให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
ปกติจะแบบบ่นหัวหน้า
เหนื่อย บ่นหัวหน้าคราวนี้มาแบบบ่นลูกน้อง
อีกสองคนเขาก็ไม่เบานะ
โอ้โหอีกสองคนนี้คือผมบอกเลยว่าตัวท็อป
ครับก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามดูอยู่นะครับช่องหลุมดำออฟฟิศนะครับรายการชวนระบายนะครับแล้วก็เรายังมีหลายรายการเลยที่ให้ติดตามกันทุกสัปดาห์นะครับ
ก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าว่าแคร์ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ ขอให้โชคดีกับการทำงานนะครับ
ขอบคุณครับเรียบร้อยครับผม
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ถ้าจะมาบ่นต้องให้ได้งานแบบนี้
ใช่
เกือบชั่วโมงอ่ะ
โคตรเยอะ
ไปทำงานต่อแล้ว
ไปแล้ว